การที่จิตเนี่ย ไปรับรู้เรื่องใดเนี่ยผู้เจ้าเรียกว่ามันไปตั้งอาศัยในอารมณ์นั้น อารมณ์นั้นเป็นที่ตั้งของจิตหรือวิญญาณ นะ อารมณ์ที่วิญญาณหรือจิตไปตั้งเนี่ย ถูกเรียกว่า วิญญาณฐิติ ฐิติแปลว่าที่ตั้ง ที่ตั้งวิญญาณนะ ค่อยๆฟังไปเรื่อยๆง่ายๆสบายๆ ถ้าเราตั้งใจฟังณวันนี้เข้าใจเรื่องกรรมได้ทะลุปลุกโป่งแน่ เพราะเป็นสิ่งที่มีอยู่ในตัวของเราเองอยู่แล้ว นะ ทีนี้เราดูต่อไป เวลา ยมรู้ลมหายใจเข้าออก แล้วจิตเคลื่อนหลุดไปรับรู้ ความคิดหรือความจำต่างๆเวลาไปรู้ความคิดแล้วเนี่ย มันคิดต่อไหม คิดต่อ มันจะคิดต่อ การคิดต่อไปเนี่ย เรียกว่า จิตผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลินเข้าใจไหมเข้าใจ หรือเรียกว่าวิญญาณนั้น เจริญงอกงามไพบูลย์ในอารมณ์นั้นแล้ว นะ นั้นเมื่อมีการไปตั้งอาศัยปุ๊บก็มีการเจริญงอกงามไพบูลย์ ผู้เจ้าจึงเปรียบเหมือนเมล็ดพืชกับผืนนา พอเมล็ดพืชปลิวตกลงไปบนผืนนา แล้วเมล็ดงอก พืชงอกขึ้นนี่เรียกว่าเจริญงอกงามไพบูลย์ นะ ทีนี้ไล่ลำดับไป นะ อันเนี้ยเรียกวิญญาณฐิติที่ตั้งวิญญาณ จิตไปรับรู้อะไรนึกคิดรู้สึกเรื่องใด พระเจ้าตรัสอีกว่า ภิกขุทั้งหลาย ถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใด ดำริถึงสิ่งใดนะโยมกำลังคิดถึงสิ่งใดนะ ดำริถึงสิ่งใดนะ หรือมีจิต ฝังหรือปักลงไป ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ โยมผูกพันกับอะไรเนี่ยจิตกำลังไป ผูกพันกับตรงนั้นไปปักลงตรงนั้น สิ่งนั้น ย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เนี่ย เราคิดเรื่องอะไรจิตปักลงไปในเรื่องอะไร ตรงนั้น เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณละ เมื่ออารมณ์มีอยู่ ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้ว การบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี ภพเกิดแล้วเห็นไหม ดูพระศาสดาพระพุทธเจ้าเราเนี่ย กำลังเชื่อมโยงว่าที่ตั้งของวิญญาณเนี่ยมันคือภพ หรือมันคือการก้าวลงแห่งนามรูปหรือคือการปรากฏขึ้นของนามรูปนั่นเอง เพราะจิตเป็นธาตุรู้เป็นสิ่งที่รู้ มันเมื่อมีสัมผัส นะไปกระทบ การรับรู้เกิดขึ้นมันรู้ว่าตอนนี้มันรู้อะไรอ๋อมันกำลังคิด มันกำลังนึกมันกำลังรู้สึก เดี๋ยวมันกลับมารู้ลมหายใจ เดี๋ยวมันไปคิดไปนึกไปรู้สึก เราดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆอย่างนี้ เราจะเห็นว่า จิตหรือวิญญาณนี้ รับรู้ได้แค่สี่ธาตุ นี้เป็นหนึ่งในคุณสมบัติของความเป็นโสดาบัน ที่พระศาสดาได้ตรัสไว้ ว่าโสดาบันเนี่ยจะรู้ว่า วิญญาณ ไม่เวียนเลยไปจากสี่ธรรมธาตุนี้ สี่ธาตุนี้ ดังนั้นเวลาจิตเราเนี่ย วิญญาณเรารู้อะไร มันจะรู้ในกาย เดี๋ยวไปสัญญา เดี๋ยวไปสังขาร เดี๋ยวไปเวทนา พระเจ้าจึงเรียกว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารนี้เป็น วิญญาณฐิติที่ตั้งวิญญาณซึ่งมีในทุกคนที่นั่งอยู่ในที่นี้ นะ ใครไม่มีช่วยค้านได้นะ ผมมีไม่ครบนะ คัดค้านได้ นะ คำพระศาสดาของเรา จึงเป็นคำที่ใครในโลกก็ติเตียนไม่ได้เลย เพราะตัวเขามีตัวเขาพิสูจน์ได้เป็นปัจจตัง นะ รู้เฉพาะตนได้ นะ ทีนี้เราดูต่อไป นะ เรารู้จักแล้วว่า จิตเราเนี่ยจะวนไปในสี่ธาตุเนี่ยมีมามีไปมีมามีไปอยู่เรื่อยๆพระศาสดาเชื่อมโยงให้เราเข้าใจเรื่องกรรมมากขึ้นไปอีก นะ พระองค์ตรัสว่า กรรมเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืช เมล็ดพืชปลิวตกลงไปบนผืนนาชื่อว่ามีกรรม แล้ว พระองค์เปรียบน้ำคือนันทิราคะเพลินพอใจ นะน้ำลดเมล็ดพืชไปคือความเพลินพอใจเนี่ยลดเมล็ดพืชไป ทำให้เมล็ดพืชงอกขึ้นมานะ นี่เป็นอย่างนี้ งอกมาก็เป็นผลวิบากของกรรม นะ ดังนั้นจิตรับรู้อารมณ์ปั๊บแล้วเราก็รู้ต่อเพลินไปเรื่อยๆนี่ งอกแล้ว นะ ชาติเกิดขึ้นหรือสัญโยคะจิตผูกกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลินแล้ว เวลาเราคิดเสร็จแล้วดับไหม ดับมีใครคิดแล้วไม่ดับมั้ย ไม่เปลี่ยนเรื่องอะไรคิดเรื่องเดียวตลอด24ชั่วโมงเปลี่ยน นะ มันจะมีเกิดขึ้นความคิดเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับ คิดเรื่องใหม่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับคิดเรื่องใหม่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับ เนี่ย นี่คือชาติชรามรณะภพชาติชรามรณะ นะ วงจรอย่างเนี้ยสังสารวัฏ นะ นั้นเรา เห็นแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้ จิตของเรา มันไปตั้งไปรับรู้ปุ๊บเพลิน นะสัญโยคะ นะหรือชาติเกิดแล้วแล้วก็ชรามรณะ นะ ดังนั้นพืชจะงอกได้ไหมถ้าไม่มีที่ตั้ง นะ เมล็ดพืชไม่มีที่ตั้งงอกมาลอยๆได้ไหม ไม่ได้ เมล็ดพืชต้องไปตั้งอาศัยก่อนแล้วงอกขึ้นมา นั้นที่ตั้งผู้เจ้าเรียกว่าภพ งอกมาเรียกว่าชาติ พระองค์จึงตรัสว่าเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติถูกต้องไหม ถูก เพราะมันมีที่ตั้งมันจึงมีการเจริญงอกงามไพบูลย์ขึ้นมา นี่ชาติที่ถูกต้องเป็นอย่างนี้ ภพที่ถูกต้องเป็นอย่างนี้ ดังนั้นเวลาจิตไปรับรู้ตรงไหนคือจิตไปตั้งตรงนั้น แล้วเจริญงอกงามไพบูลย์นั่นคือภพชาติเกิดแล้วถูกต้องไหม ภพชาติจึงไม่ได้จำกัดแค่ร่างกายตาย แล้วไปได้ร่างกายใหม่ไปเป็นเดรัจฉานไปเป็นเปรตวิสัยไปเป็นเทวดา ไม่แค่นั้น อันนั้นก็ถูกอยู่แต่ไม่ครบ ภพชาติจริงๆหมายถึง จิต ไปตั้งตรงไหนตรงนั้นคือภพ เจริญงอกงามไพบูลย์ในอารมณ์นั้นต่อไปนั้นเรียกว่าชาติ นะ เพราะร่างกายของเราไม่ได้คงอยู่ถาวรตลอดกาล มีการแตกทำลาย ขณะที่ร่างกายยังไม่แตกทำลาย วิญญาณไปตั้งอาศัยในอารมณ์ นะคิดนึกเรื่องใดแล้วขณะนั้นร่างกายตายพอดี ร่างกายกายแตกทำลายพอดีพุทธเจ้าใช้คำว่ากายสัพเพทากายแตกทำลาย แต่ความยึดถือของเรายังมีอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณหรือจิตถูกต้องไหม วิญญาณไปตั้งตรงไหนพระศาสดาตรัสว่าสัตว์คือผู้ยึดติดเนี่ยจะยังอัตภาพให้เป็นไปตามอารมณ์นั้น อันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดี พระศาสดาเราเป็นผู้ที่ฉลาดในผืนนา อารมณ์เนี่ยคือผืนนา อารมณ์ประเภทไหนเป็นผืนนาเลว อารมณ์ประเภทไหนเป็นผืนนาปานกลางอารมณ์ประเภทไหนเป็นผืนนาดี นะ พระองค์จัดผืนนาเลวคืออกุศลกรรมบท10นี้เป็นผืนนาเลว ยังสัตว์คือผู้ยึดติดเนี่ยสัตว์แปลว่าผู้ยึดติดเนี่ย ให้ได้อัตภาพอะไรบ้าง นรกกำเนิดเดรัจฉาน เปรตวิสัย ผืนนาดีคือกุศลกรรมบท10จะยังสัตว์ให้ได้อัตภาพคือมนุษย์เทวดา นะ ดังนั้นความเป็นเราไม่ได้อยู่ที่ร่างกายอย่างเดียวทุกคนในที่นี้มีจิต ด้วย นะทุกคนรู้ว่าตัวเองมีจิต มีวิญญาณ และจิตกำลังเคลื่อนมาเคลื่อนไปเคลื่อนมาเคลื่อนไปอยู่เรื่อยๆนี่แหละศึกษาความเป็นตัวเราของเราให้ดีว่า ตัวเราของเราเนี่ย มันมีอะไรบ้างมันไม่ใช่ร่างกายอย่างเดียวนะ เวลาจิตมันไปไหนความเป็นเราจะไปพร้อมกับจิต จิตรู้ตรงไหนเรารู้ตรงนั้น เรานอนหลับอยู่จิตไปคิดไปนึกฝันเลยเหมือนเราเลยกำลังไปที่นั่นที่นี่เป็นเรา 100% เลย นั่นน่ะ คิดนึกไปละ กำลังคิดกำลังนึก นะ พระศาสดาบอกขณะที่เธอคิดนึกนี่ร่างกายเธอไม่มีวิญญาณแล้วนะ เปรียบเหมือนเพชฌฆาตเอาดาบฟันคอเธอขาดนะ รูปดับ นะในพระสูตรที่ทรงอุปมาเรื่องบุรุษถือหม้อน้ำมัน นะ ดังนั้นพระองค์จึง ตรัสสอนกายคตาสติเอาจิตมาตั้งไว้ที่กายให้มาก รักษากายไว้ นะ กายคตาสติพระองค์จึงตรัสว่าเป็นสิ่งที่เธอต้องอบรมให้มากกระทำให้มาก กระทำให้เป็นยานดุจเครื่องนำไป กระทำให้เป็นของที่อาศัยได้ เพียรตั้งไว้เนืองๆเพียรเสริมสร้างโดยรอบคอบเพียรปารภสม่ำเสมอด้วยดีดังนี้ เอาจิตมาตั้งไว้ที่กายเรื่อยๆอย่าให้มันไปคิดไปนึกหลายเรื่อง นั่นมันกำลังสร้างกรรมเยอะ นะ กำลังสร้างภพชาติชรามรณะ และเวลาเราไปคิดนึกเรื่องอะไรเราก็คิดว่านี่ความคิดฉัน นี่ความจำฉัน นี่ความรู้สึกฉัน เวลาโยมมีทุกข์โยมก็บอกว่าฉันทุกข์ เวลามีสุขก็บอกว่าฉันสุข นี่คือความเป็นสักกายะเลยอีกตัวหนึ่ง นะ สักกายะหรือสักกายันตะหมายถึงความถือว่าตัวเราของเรา ดังนั้นสัตว์คือผู้ยึดติดไม่ได้ยึดรูปอย่างเดียว ยึดความรู้สึกคือเวทนาด้วยสุขทุกข์เฉยๆ เธอเป็นยังไงเฉยๆเธอเป็นยังไงสุข ฉันสุขเธอสุขไหมฉันทุกข์เธอทุกข์ไหม นะ สุขทุกข์เป็นเรา สัญญาความจำได้หมายรู้สังขารความปรุงแต่ง สัตว์ล้วนยึดถือว่าเป็นของเราทั้งสิ้น ฉันจำได้ สัญญามีในเราเรามีในสัญญาสัญญาเป็นเราเราเป็นสัญญา จนกระทั่งมา วิญญาณหรือจิต เราก็ยึดว่านี่จิตเราฉันรู้ตอนนี้ฉันรู้ตรงนี้ ดังนั้นความเป็นเราเนี่ยมีห้าธรรมชาติดูดีๆรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นี้คือสิ่งที่พระศาสดาของเรา บัญญัติว่า สัตว์ยึดติดห้าตัวนี้ นะ พระองค์ตอบคำถามนี้กับ ราธะ ราธะถามพระศาสดาว่า ผู้ยึดติดคือใครคืออะไร นะสัตว์คืออะไรคำว่าสัตว์คำว่าสัตว์ นะ บาลีใช้คำว่าสัตตา สัตตา สัตโต หรือสัตตานัง นะ พระศาสดาตรัสว่าราธะ ความพอใจอันใด ราคะอันใด นันทิอันใดตัณหาอันใด ฉันทะราคะนันทิตัณหาอันใด ที่มีอยู่ในรูปในเวทนา ในสัญญาในสังขารในวิญญาณ การติดแล้วคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยถูกเรียกว่าสัตว์ ถูกเรียกว่าผู้ยึดติดนั่นเอง นั้นเราทั้งหลายกำลังยึดติดห้าธรรมชาตินี้ ว่าเป็นตัวเราของเรา ทุกคนจะบอกว่าตาฉันหูฉันจมูกฉันลิ้นกายใจของฉัน นะ ฉันจำได้ ฉันคิด ฉันรู้สึก เนี่ย นี่คือความเป็นเรา ดังนั้นความเป็นเราศึกษาให้ครบให้ชัดเจนอย่างนี้นะ ถ้าเราไม่ชัดเจนตัวนี้เราจะ มองไม่ออกว่าชาตินี้ชาติหน้ามีจริงหรือเปล่า นี้เป็นองค์ความรู้ที่จะตอบตัวเองได้ว่าชาตินี้ชาติหน้ามีไหม โดยไม่ต้องอาศัยญาณหยั่งรู้ ทำสมาธิไม่ได้ ไม่สามารถน้อมจิตไปเพื่อปุพเพนิวาสานุสติญาณ ญาณในการหยั่งรู้อดีตจุตูปปาตญาณ ญาณในการหยั่งรู้กรรมของสัตว์นะสัตว์ทำกรรมอะไรจะไปเกิดในอะไร ต้องรู้ตรงนี้ นะ ต้องรู้ตรงนี้แล้วจะ มั่นใจ 100% เลยว่าชาติหน้ามีชาติที่แล้วมี และรู้ด้วยตัวเองพิสูจน์ด้วยตัวเองด้วย ดังนั้นความเป็นเราในเมื่อไม่ใช่มีรูปกายอย่างเดียว มีจิตด้วย จิตไปตั้งตรงไหนล่ะ มันมีสี่ที่ตั้งใช่ไหม ตั้งในรูปบ้างเวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้าง ไปตั้งตรงไหนตรงนั้นเป็นวิญญาณฐิติที่ตั้งวิญญาณตรงนั้นเรียกว่าภพถูกต้องไหม แล้วเวลาคิดต่อปรุงต่อเจริญงอกงามไพบูลย์ไปเรียกว่าชาติถูกต้องไหม หรือจิตผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลินใช่ไหมสุดท้ายก็ดับ นะ แล้วก็ไปคิดใหม่ สร้างภพใหม่เพลินใหม่ชาติใหม่แล้วก็ดับ นี่เป็นอย่างนี้ตลอดเลย นะ โยมนั่งกันอยู่เนี่ยนั่งคิดนั่งนึกปรุงจิตเคลื่อนตลอดเวลา โยมรู้ไหมว่าคนข้างๆคิดอะไร ไม่รู้ใช่ไหม แล้วโยมไปดึงความคิดคนข้างๆออกมาได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม แล้วเวลาถ้าคนข้างๆคิดอกุศล โยมไปดึงความคิดอกุศลเขาออกจากใจเขาได้ไหม ไม่ได้ แต่เวลาโยมคิดอกุศลโยมทิ้งได้ใช่ไหม โยมคิดเอ๊ะวันนี้จะไปตกปลาซะหน่อย แต่คิดใหม่อู้ไม่ดีมันเป็นบาปผิดศีลห้า ไม่ทำดีกว่า โยมไม่ทำไปตามความคิดโยมทิ้งความคิดนั้นโยมทำได้ถูกต้องไหม นี่แหละ บุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใด หรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ นะ ย้ำพระสูตรนี้อีกที เมื่อวิญญาณมีอยู่นะเมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณเนี่ยตั้งขึ้นเฉพาะแล้วคือไปรับรู้แล้วเนี่ย นะเจริญงอกงามแล้วคือเพลินไปแล้วเนี่ย การบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี เข้าใจพระสูตรนี้ไหม เข้าใจนะ ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่างเป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลสนะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ